Welcome to Animal Revolt อะไรวะเนี่ย <laughs> ตะกี้แม่งค้างไปวันนี้เราจะมาเล่นตัวละคร2ตัวนั้นก็คือนี่เลยพ่อหนุ่มบัวดำบัวขาวบัวอะไรช่างเลยผมจะเรียกมันว่าบัวดำแล้วก็นี่นะครับนะโจทาโร่นะครับ <laughs> ซึ่งมันหน้าตาคล้ายๆดีนะครับนะเนื่องจากใส่ชุดแบบนี้เหมือนกันนะแล้วมันก็มีเขียนที่ใบบอลว่าอเล็กซ่านะครับแต่ความจริงมันชื่อว่าแองกี้โจนะอะไรของมันไม่มี3ชื่อเลยนะแกเนี่ยโอ้และตัวที่มันต้องมาเจอวันนี้นี่คือกับป่าที่เรายังไม่ได้รีวิวนะแต่ผมเอามาเล่นก่อนไม่รู้เพราะอะไรนะไปจังหวะนี้มัวทำเพราะแสงดำสั้นอะไรอยู่โอ้โห มันก็เข้าไม่ได้ดิ <laughs> เอากระป่าทำอะไรเอากระป่าหายไปไหนวะเนี่ยกระป่ามันตกแมปปะวะเฮ้ยไม่มีนี่วะขึ้นก่อน อ๋อมันอยู่นู่นนี่วะไอ้สัสโอ้ยแม่งตัวโคตรเนียนนะครับนะสีเทาเหมือนกันปะชาตินี้มึงคงสู้กันไม่ได้หรอก มาดูตัวแรกของเราก่อนนั่นคือบิ๊กบอบบิลลี่นะครับนะซึ่งบอบบิลลี่นะเขามีเลือดที่200เหมือนกันมันมาตั้งแต่เกมเพิ่งเริ่มเปิดแล้วก็มีการรีเมคครั้งหนึ่งนะครับนะพอๆกับแองกี้โจแองกี้โจก็มีเลือด200นะซึ่งแองกี้โจก็มาพร้อมกับการรีเมคของบอบบิลลี่เลยแต่โจทาโร่ก็ไม่เคยรีเมคเอางี้ดีกว่าเราจะมาดูบอบบิลลี่เวอร์ชันเก่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปสำหรับบอบบิลลี่เวอร์ชันเก่ามันคือคนตัวดำนั่นแหละครับเรียกว่าไม่ได้เลสิกนะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือโควัตโคเวอร์ชันเก่านะครับนะซึ่งผมไม่ได้รีวิวในคลิปของโอปป้าเกาหลีเนี่ย แต่ผมรู้สึกว่าไอ้เวอร์ชันเก่าของโควัตโคเนี่ยมันวิ่งได้เสถียรกว่าอันรีเมคนะครับนะโควัตโคมีการรีเมคครั้งหนึ่งแล้วเบอร์เวลลี่เวอร์ชันเก่าแม่งกากจัดอะครับราคาแค่$1เท่านั้นเองระบบเกมนี้มันก็ไม่ค่อยเสถียรตอนที่มันเปิดมาแรกๆนะครับนะนะเนี่ยแม่งมา5ตัวแพ้กอริลล่าโง่ๆเรามาลองดู damage แต่ละหมัดของโบบิลลี่กันดีกว่านะครับนะต่อยมาปึ๊บโอ้โหโอ้โอ้100กว่าแม่งแรงกว่าสปาร์ตันฟันอีกโอ้โหแรงจริงครับสปาร์ตันที่เทียบไม่ติดแล้วต่อยมาอีกทีอ้าวเฮ้ย แค่20ต่อยทีแค่20หน่วย HP ตอนแรก102ตอนที่2 20โอ้โหต่อยทีมาป้าบอ๋ออุ้ยอุ้ยอันนี้แรงอันนี้แรงเลยหน่อยเลยกูถอยเลย แต่แบบเอ๊ะมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนี่ยเราหลบกาดได้สบายสบายเลยนี่เนี่ยกระโดดถีบแม่งนี่เนี่ยเอามาดิก็มาดินี่เนี่ยมาดิก็มาดิก็ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆตัวถ่วงเขาเจริญนะครับนะเวอร์ชันoriginal ส่วนตัวของเขาเจริญมันคือโบเบลลี่เวอร์ชันอัปเกรดนะครับนะเลือด2เท่าเลยก็คือแต่ละหมัดของมันคือไม่เท่ากันนะครับนะไอ้ตัวเหี้ยอะไรข้างหลังกูวะนะโอ้ต่อยมาเลยกูเลือก3,000มึงต่อยเป็นชาติก็ต่อยกูไม่ตายแล้วโอ้แต่ละหมัดของมึงนี่โดนพวกเดียวกันเองทั้งนั้นกูไปแล้วแม่งขี้เกียจรอพวกมันมึงลองต่อยพี่โตผมว่าไปพี่โตแม่งเหมือนเล่นอันดับความโหดของหมัดเมาเลยดูดิ <laughs> พี่โตบอกจะให้แกตีเล่นไปประมาณสัก3วันแล้วนะไปตรงนู้นไอ้โตไปตรงนู้นคือมันต่อยเบาจริงก็ราคา 3.5 ดอลลาร์มันจะอะไรมากล่ะ <laughs> เอาเป็นสาย support tank ก็พอละราคา 3.5 ดอลลาร์นี่เลือดสัก200มันก็ถือว่าเยอะแล้วนะฉันคือลูกศิษย์บอมมุชุ่มเหมือนไอ้โตจะตายละไอ้โตจัดการมันได้เลย
เฮ้ยอย่าสิมาซ้ำต้อง
ใจเย็นเพื่อนมึงอย่าเพิ่งข้าง
ข้าวลมห้ามันเข้ามาดิ
สิไอ้โตจะจำบ้าโอ้โหแม่งหมัดเดียวหายทุกตัวไอ้โตไม่ต้องให้มันต่อยมึงให้ตายอย่างนั้นแหละ มันถือว่าเป็นตัวละครที่วิ่งโคตรช้าเลยนะแม่งวิ่งช้ากว่าแวนเฮลซิงก็วิ่งพอแวนเฮลซิงอะไรแต่แวนเฮลซิงเป็นพวกสาย carry ไงสาย carry ก็วิ่งช้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไงแต่ไอ้โบบิลี่นี่แบบเป็นสายแท้งมันก็ต้องวิ่งเร็วระดับหนึ่งใช่ไหมล่ะถึงมันจะไม่ใช่สาย assassin ก็เถอะไอ้พวกนี้นะครับมีการวิ่ง2รูปแบบก็คือการที่เราบังคับนะครับมันจะไม่ตั้งการ์ดนะแต่ถ้าให้เราแบบกดที่หัวแบบไอ้เกิดลูกศรสีแดงมันก็จะวิ่งไปต่อยนะครับนะอันนี้คือวิ่งปกติคือมันก็ช้าเหมือนเดิมนะครับนะเหมือนกับไอ้ตัวถ่วงความเจริญเลยเวลาเราบังคับมันก็จะไม่ตั้งการ์ดนะไอ้นี่ก็เป็น Easter egg เล็กๆน้อยๆนะครับนะแต่มันก็วิ่งช้าเหมือนเดิมเลย <laughs> ช่วยด้วยกูจมมุมแล้วกูจะโดนฆ่าตายแน่โบบิลี่ฆ่ามาเลยนี่ หมัดหนึ่งหมัดสองหมัดสามไอ้สัตว์ไม่โดนหมัดหนึ่ง ง่ายอย่างวะเนี่ยต่อยมันให้ตายอย่างนั้นแหละ เอ้ว่าไงร่างต้นฉบับมึงเจอร่างอัปเกรดไม่ได้หรอกนี่แน่มึงตาย <laughs> ฉันไปเข้าฟิตเนสมาฉันตัวใหญ่เท่าแกแล้วนะฉันจะฆ่าแกนี่เนี่ยไม่ทำอะไรฉันหรอกฉันไม่เอ้า เฮ้ยทำไมมึงต่อยกูทีครึ่งหลอดแล้ววะเฮ้ยนั่นมันแค่ซ้อมๆนี่นะเอาตีนถีบตายเลยเฮ้ยตะกี้แกทำอะไรลูกน้องฉันอ่ะมาเลยฉันถูกอัพมาแล้วอย่าเวียงกูอย่างนี้ เฮ้ยไม่ตายโอ้โหเรื่องมึงไม่เหลือแล้วล่ะ
แกมันแค่ลาเกรดขั้นสูงสุดแกสู้ลายลูกน้องไม่ได้
มันพูดอะไรของมันว่าเอามือลูบหัวทีนึง
มือขวาต้นเชษอย่างนั้นแหละเดี๋ยวต่อยทีเดียวให้ตายดูนี่
เฮ้ยอย่าให้กูกระโดดกูเขาแล้วกันจับเหวี่ยงแม่ง รู้หรือยังว่าใครคือมือขวาท่านเชษ
เฮ้ยกูยังไม่ตายเว้ยกูยังได้อยู่มาเลยกอริลลา
ยังไม่เข็ดสอนไม่จำ เรียบร้อยฮะตายคาอากาศ ขออีกทีนึงนี่แน่ครึ่งหลอดไปดิเว้ยมันก็แค่ตุยตุยเหมือนยุงกัดนะ
เฮ้ยอยากลองนี้ไหมล่ะนี่ตายเลย
ฉันตายเลยยุงตัวโคตรใหญ่ ต่อมา Kujo Jotaro_ หรือว่าแองกี้โจราคา8เหรียญของเรานะครับนี่เหลือ200ซึ่งจากที่เห็นแล้วราคามันเยอะกว่าบัวดำเป็นหลายเท่าเลยจังหวะนี้ฟาดไปหนึ่งทีฟาดไปสองทีอุ้ยอุ้ยบัวดำบอกมาเลยเอื้อตายเฮ้ยมันตายทางดีเว้ยเฮ้ยมันตายทางโชว์ตูดนะ เอาละคราวนี้บัวดำบอกเอ้ยกูไปพาบัวขาวกับบัวบัวบัญชาเมฆมา บอกเลยว่าไอ้โจทาโร่นั้นเจองานหนักแล้วเพราะว่าบัวขาวเนี่ยร่างกายเขานี่ทำมาจากเหล็กเขาไปฝึกฝนพลังกายยาเหล็กมาจากซีเซอร์เซเว่น <laughs> เอาเหือกระเด็นอ้าวแตกไปคนนึงนะบัวขาวบัวดำบัวสมบัติอะไรก็ช่างเลยนี่เรียบร้อย เอาล่ะคราวนี้โจทาโร่ต้องเจอกับพยาบาลนะครับนะพยาบาลบอกนี่ราคาพอๆกันพยาบาลเนี่ยนะครับนะ มีข้อดีก็คือดาบยาวกว่าแต่ก็ตีจำนวนน้อยกว่านะครับนะแต่ว่าดาบมันยาวกว่าไงมันขี้โกงอ่ะ <laughs> ก็คือมันตีได้ไวกว่าเร็วกว่านี่แล้วก็แรงกว่าด้วยมาลองดู damage ของมันนะครับนะฟาดมาทีนึงป้าบอ้าว31ทำไมมันน้อยจังวะอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงมาพอสโอ้โหเสียงดังฟังชัดครับลูกนี้ป้าบหนีวิ่งวิ่งเลยโอ้โหเบากว่าเดิมอีกอันนี้แค่28ดูเสียงมันให้ผมสังเกตนะมันมีการโจมตี2จังหวะก็คือการเอาไม้ขึ้นและการเอาไม้ลงฟาดมาตีนะครับมันก็ damage รวมๆอยู่ที่60นะครับนะเรื่อง speed นะฮะผมว่ามันค่อนข้างจะพอๆกับคอมมานโดนะเนี่ยผมวิ่งมาคอมมานโดแล้วนะมันก็ตามผมค่อนข้างจะทันอยู่นะครับพอดีเลยอาจจะไวกว่าผมนิดๆหน่อยๆนะครับแต่คอมมานโดนี่ก็โจมตีระยะไกลมันก็เลยวิ่งช้าหน่อยนะครับนะมันตามมาทันหรือยังวะ ยิงแม่งเลย speed มันก็ค่อนข้างจะไวเป็นอันดับ 2 ของเผ่า Modern Human นะ ขอย้ำว่า Modern นะและนี่มันก็สามารถฆ่าจอร์จได้อย่างง่ายดายแต่พวก Modern Human นี่มันสู้พวก Ancient ไม่ได้เลยจริงๆนะ พวก Ancient ถึงมันจะถืออะไรมันหนักขนาดไหนมันก็จะวิ่งเร็วเหมือนเดิม ลองให้มันเจอสัตว์ตระกูลแมวที่ตัวโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ที่สุดในโลกนะตอนนี้นั่นคือเสือนะครับนะไม่ใช่สิงโตนะ หลายคนอาจจะคิดเป็นสิงโตแต่บักเชโปนี่แหละอันดับหนึ่ง <laughs> อ้าวแล้วทำไมไม้เบสบอลไปอยู่ที่ก้นอย่างนั้นล่ะอ้าวอะไรของมึงเนี่ยจระเข้ที่ว่ากัดไม่ปล่อยแต่เชโปนี่กัดไม่ปล่อยกว่านะเนี่ยผมบังคับให้มันออกนะมันยังฆ่าไปอีกหานี่อยู่เลยอะ ช่วยด้วยกูจะตายหาแล้ว กูตายอ้าวเฮ้ยมันไว้ชีวิตกูว่ะนี่มึงไว้ชีวิตอีกคนแล้วกูคือนักเลงขาโจโจทาโร่
เฮ้ยไอ้นั่นมึงได้ยินอะไรวะมันบอกว่ามันเป็นนักเลงขาโจแล้วจัดการแม่งเลยนี่ไง
เสือนี่ราคา10 เหรียญนะครับนะแต่ว่ามันแพ้แองกิโจบักโจทาโร่ที่ราคาแค่8 เหรียญแต่มันก็แพ้ได้ละเพราะมันเกินเกม Battle Simulator อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ เรียบร้อย เอาล่ะคราวนี้มาเล่นมันทั้งคู่เป็นแบบดูโอกันดีกว่ามาเจอกับปะนะครับนะซึ่งกับปะนี่ damage โคตรเบาแล้วครับนะเป็นสาย support ที่โคตรถึก
หัวมันจากกระดูกแข็งๆแล้วจะมาเบสบอลฟาดมันหน่อยมันก็เจ็บเหมือนกันละว่า <laughs> ไม่ตายเลย
แล้วครับคราวนี้คารมะ พยาบาลบอกมาคราวนี้แหละมาฉันราคาเท่ากับกับปะตายโอ้โหฟันทีครึ่งหลอดตายเลย อ้าวแล้วครับตอนนี้บอกแขนขวาท่านเชบอกเอ้ยเข้ามาเข้ามาแองกิโจเข้ามาแบบทำแบบพี่โตได้ไหมแบบเดินเดินเล่นเฉยๆให้มันเตะเฟยนั่นแหละแค่เดินมันก็เหยียบไปพวกมันตายกันหมดแล้วเนี่ยเสียงเกมอาจจะดังไปหน่อยนะครับนะเดี๋ยวผมเบาให้โอเค
อันนี้ก็ไม่มีเสียง
มันเหมือนฟัง ASMR ยังไงไม่รู้อะ <laughs> โอเคกอริลลามันจะตายแล้วจัดการเลยกอริลลาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเราบอกเฮ้ยปาดแขนปาดแขนทีนี่หายเป็นวงหายไปแล้วเอ้ยปานนี้มันหน่อยก็ได้
อุ้ยจะปาดีได้ไงจะตายแล้วเนี่ยเออ
เอาล่ะพวกเราแก๊งนักเลงจัดการให้พวกสโลโมให้หมดให้เลยจริงสักเราพวกเราตายทีละคนละเราตายหมดเลย
เฮ้ยไอ้พวกโง่ฉันอยู่บนเนี่ยฉันยังไม่ตกเลยพวกแกทำอะไรดูการจับปืนของฉันซะก่อนดิแม่งโคตรหล่อเท่เลยเฮ้ยพวกมันตายหมดแล้วสินะเยอะเลยเฮ้ยนั่นมันเสียงใครอะสะดุ้งตกกระดูกหักตายเฮ้ยมันอย่าบอกนะว่าจะโจทาโร่ กูตาย <laughs> ยังไม่ได้โชว์เท่เลย เฮ้ยฉันไม่ให้เห็นใบหน้าของทุกคนแล้วเพราะใบหน้าฉันอะมันถูกต้นไม้บังอยู่ <laughs> โอ้โหโลกโง่จังวะต้องมาตรงนี้แค่ต้นไม้มันยังเนินติดโอ้โห เฮ้อคราวนี้ฉันมี Stand เอา Stand ฉันร่วงเลย <laughs> โอเคฉันจะรอให้ Stand มันมา Stand กำลังมาแล้วนั่นไง Star Platinum ของฉันนี่มาแล้วนี่แหละ Stand ของฉันมันโคตรจะเท่เลยเป็นไงเนี่ยสร้างได้โคตรเท่เลยเข้ามาเลยตัวฉันมันแข็งแกร่งอยู่แล้ว มีดีโอที่กูยังว่านะไอ้นี่ลูกกระสุนปืนเลยกูวิ่งดีกว่า กูยังไม่ได้วิ่งเลย
ไม่เป็นไรครับ Stand ผมมาเทพอยู่แล้ว Stand ผม
Stand กูไม่ต้องมีเจ้าของเพราะ Stand กูมันคือดาบเอ็กคาลิเบอร์อะไรของกูวะเนี่ย
หมอนั่นยังไม่เข็ดพวกเราฆ่าพวกมัน
เฮ้ยเห็นหรือเปล่าว่าฉันมีอะไรนี่คือ Star Platinum สุดหล่อเท่
ไม่เห็นเว้ยกูไม่มี Stand
จริงของมันว่า Stand กูตกแล้วกูต้องตามไปกันกู Stand ไม่เป็นไร Stand กูรับขอแทนได้เอาล่ะเราคุยภาษา Stand กันเลยนะอุรุอุรุอะ
เอาล่ะคราวนี้มันคงไม่ดึงดันจะมาฆ่าพวกเราอีกแล้วนะมันคงจะเข็ดไปแล้วเอ้ยประมาณนั้น
ช่วยด้วยกูจะตายแล้ว
ช่วยด้วยไอ้สตาร์มันชอบมาเล่นลุมนี่หว่า
ฉันมีคาถาว่าแมลงเงาพันล่างนี่เนี่ย
มาอีกทีหนึ่งโอ้โหรู้สึกว่าเกมมันจะแหลกแล้วเนี่ยเพราะไอ้ Star Platinum แน่เลย
เพื่อนวิ่งนะไม่อยากตาย
โอ้ยไอ้ Stand ที่อยู่ข้างหลังฉันมันก็ไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรเลย
ต้องรอดต้องรอดต้องรอดไม่มีใครฆ่ากูได้
แกฆ่าลูกน้องฉันอย่างนั้นเลยฉันคือแวนเฮลซิงเป็นแค่นักล่าปีศาจจะมาสู้ Stand ของฉันล่ะฮะเข้ามาเลยโดนยิงไปทีไม่เป็นไรอุ้ยกูเกือบตายโดนอีกทีนึงตายเลยความหวังที่ Stand กูแล้วแหละ Stand กูไม่ได้จะเป็นความหวังใครได้ถึงมันจะมี6มือเหมือนทศกัณฐ์ก็เถอะทศกัณฐ์มี10มือด้วยช่างมันเถอะจัดการมันอย่าโชว์พัดเดียวให้มันเห็นนี่แหละไอ้แวนเฮลซิงเดี๋ยวเวลาแกตายแล้วต่อยมันให้โดนอุ้ยหกแขนมันทำไมต่อยมันไม่โดนเลยต่อยมันหัวมันก็แข็งอย่างเลยเอาละครับขอจบไปเท่านี้สำหรับเกม ARBS ในคลิปนี้นะครับนะถ้าใครอยากให้ผมเล่นในพวกตัวละครสร้างพวกนี้ที่ผมสร้างเองนะก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปหรือไม่ก็ไลค์ให้ถึงสัก8ไลค์8ไลค์แล้วผมแล้วจะทำให้นะครับผมก็ว่ามันสนุกดีแหละวันนี้ก็ลงตั้งแต่เช้าเลยก็ขอบคุณที่รับชมนะครับนะ รู้สึกเสียงคอแห้งแล้วนี่กระจายขอชมอีกทีนึงเนื่องจากโมโหนะครับนะนี่กระเด็นระเบิดนี่อ้าวเป็นไรวะไม่เป็นไรนี่ระเบิดเป็นโก้ขาน โอเคจบ <laughs>